สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ฮารุและน้องแอนฟิลจะพากันไปเที่ยว ไปดูลิงกันนะคะวันนี้ไปกันเลยค่ะ Let's go ระหว่างเดินทางนะคะ น้องแอนฟิลก็กินขนมไปด้วยค่ะ รองท้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะ ลงจากรถไม่ได้ เราก็ต้องเตรียมของเตรียมอะไรไปเองเลยค่ะ ไม่ลงรถนะคะ รอบนี้เราไปเราจะขี่ชมอย่างเดียวค่ะ คือไม่ลงจากรถค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
หาดบางแสนนะคะ ก็จะมีผู้คนมาชมมาเล่นมานั่งชมวิวกัน ดูบรรยากาศรอบๆหาดบางแสนกันไปก่อนนะคะ ก็จะมีผู้คนมาไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะ เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆ ดูน้ำทะเลไปก่อนจะถึงลิงนะคะ มาถึงตรงที่มีลิงแล้วนะคะ โห ก็มีลิงเยอะแยะเลยค่ะ แต่เราไม่ลงจากรถนะ ดูบรรยากาศกันนะคะ ว่ามีลิงตรงไหนตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวจะพาขี่ล้นรอบเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอดูกันที่คลิปหน้าต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ